สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล ชอรับบทเอเย่นต์ชวนเคนกับไรซ์ย้ายร่วมผี ลุคชอว์แบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษเอ่ยปากชวนแฮร์รี่เคนและดิแคนไรซ์สองแข้งร่วมชาติให้มาย้ายมาเล่นด้วยกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ชอและแข้งทีมชาติอังกฤษกำลังเก็บตัวฝึกซ้อมที่สนามแคริงตันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อเตรียมตัวลงศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกกับมาซิโดเนียเหนือที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้แบ็กซ้ายสิงโตน้ำเงินครามถูกนักข่าวแซวหลังลงสตอรี่คู่กับเคนกับไรซ์ในอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่าแคริงตันทัวร์สื่อในเชิงอาสาสองแข้งดังชมสนามซ้อมหลังมีข่าวโยงกับปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้ นี่ก็เป็นคำข่าวเล่าจากชอนะครับ ผมแค่ล้อเล่นส่วนหนึ่งนะ ฮ่า <laughs> แต่อย่างที่ผมเคยบอกผมรู้ว่าทั้งสองคนเป็นผู้เล่นระดับโลก และผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์ที่สโมสรของพวกเขา แต่ถ้ามันเกิดอยู่กับผมนะ จะคว้าตัวพวกเขาสองคนแน่นอน ทั้งคู่เลย เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเรา และช่วยให้เราไปสู่สิ่งที่เราต้องการได้ ผมชอบพวกเขานะ ผมอยากให้ย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมไม่โกหกอยู่แล้ว ผมกำลังบอกพวกเขาว่าที่นี่ดีแค่ไหน แต่ผมก็คงพูดได้แค่นี้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสโมสรที่ต้องตัดสินใจ ทั้งสองอยู่ที่นี่ แคริงตันช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา ผมหวังว่าพวกเขาจะคุ้นเคยและชอบกับมันที่นี่ แบ็กซ้ายผีแดงได้กล่าวไว้นะครับ